สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ถ้อยคำของเปาโลในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ทรงพลังมากสำหรับการชูใจคริสเตียน เพื่อดำเนินชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนไม่เว้นในแต่ละวัน มาอ่านข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดเพราะความขาดแคลน เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความขาดแคลน และรู้จักที่จะเผชิญกับความมั่งมี ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้องและความหิวโหย ความมั่งมีและความขัดสน ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า หนึ่ง ความพอใจไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นบทเรียน เปาโลใช้คำว่าเรียนรู้ถึงสองครั้ง นั่นหมายความว่าความสงบสุขในใจท่ามกลางวิกฤต ไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่เกิด แต่มันคือการฝึกฝนผ่านประสบการณ์จริง เปาโลไม่ได้เขียนจดหมายฉบับนี้ขณะนั่งจิบกาแฟในสวนที่สวยงามนะคะ แต่ท่านเขียนขณะอยู่ในคุก เรื่องแปลกแต่จริง คนที่มีอิสระนอกคุก น่าจะเป็นฝ่ายเขียนจดหมายส่งเข้าไปหนุนใจคนที่ติดคุกแต่เปาโลได้รับการดลใจจากพระเจ้าให้เขียนจดหมายส่งออกไปหนุนใจคนที่อยู่นอกคุก พี่น้ำที่รัก เมื่อเราอ่านข้อความในจดหมายฉบับนี้ นั่นเท่ากับว่าข้อความในจดหมายของเปาโลก็ส่งมาถึงเราทุกๆคนด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากวันนี้เรารู้สึกกระวนกระวาย อย่าเพิ่งท้อใจค่ะ ความไว้วางใจในพระเจ้าเป็นทักษะฝ่ายวิญญาณที่ต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝนในทุกสถานการณ์ ซึ่งในแต่ละวันเราก็ไม่รู้เราต้องเจอกับอะไรบ้าง เช่นเรื่องสุขภาพ หน้าที่การงาน เรื่องสามี เรื่องภรรยา เรื่องลูกๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านก็เป็นไปได้ ดูในลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบห้า มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ และในสดุดี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม ข้าแต่พระยาเว ใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โต หรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้ว อิสราเอลเอ๋ย จงหวังในพระยาเวตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ พี่น้องที่รัก ใจของคริสเตียนต้องสงบนิ่งในทุกสถานการณ์ หากอยากจะให้ใจสงบนิ่ง ใจเราก็ต้องมีการสะสมพระดำรัสของพระเจ้า มีพระคำเท่ากับมีความคิดของพระเจ้า ความคิดของพระเจ้านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เราพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ สอง เคล็ดลับคือการหลุดพ้นจากปัจจัยภายนอก คำว่าพอใจในภาษากรีก หมายถึงการพึ่งพาภายใน หรือความอิ่มเอมที่ไม่ไหลไปตามกระแสโลก ก เมื่อมั่งมีท่านเองไม่หลงระเริงจนลืมพระเจ้า ขอ เมื่อขัดสน ท่านเองไม่ตีโพยตีพายจนสูญเสียความเชื่อ เปาโลกำลังบอกเราว่า ระดับความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดเงินในบัญชี หรืออิสรภาพทางกายภาพ แต่ท่านรู้ว่าพระเจ้ามีทางออกให้เสมอ ขอเพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะอดทนและรอคอย และรักษาความเชื่อ เพิ่มความมั่นใจว่าจะมั่งมีหรือขัดสน พระเจ้าทรงอยู่ด้วยเสมอ โอกาสจะเกิดเป็นใจที่ล่อลวงก็จะไม่มี ทำให้นึกถึงคำอธิษฐานของอากู ดูในสุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ เจ็ดถึงเก้า ข้าพระองค์ขอสองสิ่งจากพระองค์ ขออย่าทรงปฏิเสธก่อนข้าพระองค์ตาย ขอให้ความเท็จและคำมูสาไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่จำเป็นแก่ข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มแล้วปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระยาเวห์เป็นใครเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมย และลบหลู่พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์ พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์คือเคล็ดลับนั้นล่ะค่ะ พลังของพระองค์ไม่ได้มาเพื่อกำจัดปัญหาให้หมดเสมอไป แต่มาเพื่อเสริมกำลังให้เรายืนหยัดอยู่เหนือปัญหาได้ด้วยสันติสุขที่แท้จริง อาเมนนะคะ ดูในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ